สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนจับคอร์ดพื้นฐานกีต้าร์เบื้องต้นสำหรับมือใหม่ มาดูกันเลยครับ คอร์ดที่ 1 คอร์ด C สาย 5 กดช่อง 3 สาย 4 กดช่อง 2 สาย 3 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 2 กดช่อง 1 2. คอร์ด A minor สาย 5 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 4 กดช่อง 2 สาย 3 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 2 กดช่อง 1 3. คอร์ด D minor สาย 4 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 3 กดช่อง 2 สาย 2 กดช่อง 3 สาย 1 กดช่อง 1 4. คอร์ด G สาย 6 กดช่อง 3 สาย 5 กดช่อง 2 สาย 4 สาย 3 และสาย 2 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 1 กดช่อง 3